สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เครื่องรางตุ๊กแกมหาลาภ หลวงตาอะ วัดบางแม่หม้าย อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเครื่องรางตุ๊กแกนะครับ ทำจากเนื้อดินเผานะครับ มีลงสีอักขระด้วยนะครับ มีอักขระด้านหลังด้วยนะครับ เป็นตุ๊กแกอาถรรพ์ มีพุทธคุณด้าน เสน่ห์เมตตามหานิยม เรียกลูกค้า นำความร่มเย็นเป็นสุข โชคลาภ เตือนภัย ค้าขายดี ตามตำราตุ๊กแก ส่วนมากจะปั้นจากเนื้อดินเผา เช่นดินที่มีส่วนผสมของดินอาถรรพ์ต่างๆ เช่นดินเจ็ดป่าช้า ดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่ง ดินขุยปู ดินจอมปลวก และดินผสมของผงพุทธคุณ ส่วนมากจะนำมาปั้นด้วยมือ ปั้นกันเองที่วัด ไม่ได้สั่งทำมาจากโรงงาน ตามตำราจะผสมผงพุทธคุณ ด้วยการลบผง เช่นผงจูงนาง ผงเงินล้าน ผงตีนิสิงเห จากนั้นลงคาถาหัวใจตุ๊กแก เปิดตาเปิดปาก เห็นได้ร้องได้ อีกทั้งเด่นด้านเมตตามหาเสน่ห์อีกด้วย ตามตำราท่านว่า ถ้าได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องเมื่อไหร่ เจ้าของจะได้ลาภในอีกไม่ช้า ถือเป็นตุ๊กแกสายจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นเครื่องรางอันโด่งดัง ระดับประเทศ โดยเฉพาะตุ๊กแกหลวงพ่อคืน วัดสังโฆ ปัจจุบันมีราคาเช่าหาบูชา สูงในวงการนะครับ เป็นสายวิชาตุ๊กแกของจังหวัดสุพรรณนะครับ วัดบางแม่หม้าย อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนมากจะปั้นมือนะครับ มีขนาดไม่ใหญ่ สามารถเลี่ยมพกติดตัวได้นะครับ เด่นทางด้านโชคลาภ เมตตามหานิยมนะครับ ตามตำรับของตุ๊กแกนะครับ วันนี้ก็พามาชม เครื่องรางตุ๊กแกมหาลาภ วัดบางแม่หม้าย อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ